สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูชมพูนุชในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เช่นเคยนะคะ และในวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของรูปเรขาคณิตค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ รูปเรขาคณิตนะคะจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ประเภทที่ 1 นะคะ รูปเรขาคณิต 2 มิติค่ะ ประเภทที่ 2 นะคะ รูปเรขาคณิต 3 มิติค่ะ ซึ่งรูปเรขาคณิต 2 มิตินะคะ รูปที่อยู่ในพื้นที่แบนราบ ซึ่งแสดงถึงความกว้างและความยาวของรูป แต่ไม่แสดงถึงความหนาค่ะ รูปเรขาคณิต 2 มิตินะคะ จะแสดงให้เห็นถึงความกว้างและความยาว แต่จะไม่แสดงถึงความหนานะคะ ตัวอย่างเช่น รูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยมค่ะ และรูปวงรีค่ะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมจะมีด้านทั้งหมด 3 ด้านค่ะ และมีมุมนะคะทั้งหมด 3 มุมค่ะ มุมที่ 1 มุมที่ 2 และมุมที่ 3 ค่ะ นี่ก็คือรูปสามเหลี่ยมค่ะ ซึ่งสิ่งที่มีรูปสามเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบนะคะ ตัวอย่างเช่น หน้าจั่วของวัดค่ะ ก็จะมีรูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นส่วนประกอบค่ะ รถจักรยานนะคะ ก็จะมีรูปสามเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เด็กๆพบเห็นได้ทั่วไปเลย นั่นก็คือบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยของเรานั่นเองค่ะ บริเวณหน้าจั่วบ้านนะคะ ก็จะมีรูปสามเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ รูปต่อไปก็คือรูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะมีหลายรูปทรงหลายลักษณะเลยค่ะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ด้านค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจะมีทั้งหมด 4 ด้านนะคะ และจะมีมุมทั้งหมด 4 มุมค่ะ มุมที่ 1 มุมที่ 2 มุมที่ 3 และมุมที่ 4 ค่ะ นี่ก็คือรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งสิ่งที่มีรูปสี่เหลี่ยมเป็นส่วนประกอบนะคะ ตัวอย่างเช่นบ้านเรือนของเราค่ะ บ้านเรือนของเราเด็กๆรู้ไหมคะว่าตรงบริเวณส่วนไหนมีรูปสี่เหลี่ยมเป็นส่วนประกอบ ใช่แล้วค่ะ ตรงบริเวณประตูและหน้าต่างนั่นเองก็จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นส่วนประกอบค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ นั่นก็คือกระดานที่คุณครูไว้ใช้สอนหนังสือเด็กๆนั่นเองค่ะ ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมเป็นส่วนประกอบค่ะ และตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือหนังสือพิมพ์ จะเป็นหนังสือสมุด หรือว่าหนังสือเรียนของเด็กๆก็ได้นะคะ ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมเป็นส่วนประกอบเหมือนกันค่ะ รูปต่อไปนะคะ นั่นก็คือรูปวงกลม รูปวงกลมนะคะ รูปที่ไม่มีด้าน ไม่มีมุม แต่มีเส้นรอบวงนะคะ ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันค่ะ รูปวงกลมนะคะจะเป็นรูปที่มีเส้นรอบรูปนะคะ ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันค่ะ ซึ่งสิ่งที่มีรูปวงกลมเป็นส่วนประกอบนะคะ ตัวอย่างเช่น ชิงช้าสวรรค์ค่ะ จานสำหรับใส่อาหาร และนาฬิกาค่ะ รูปต่อไปนะคะ นั่นก็คือรูปวงรีค่ะ รูปวงรีนะคะ เป็นรูปที่ไม่มีด้าน ไม่มีมุม แต่มีเส้นรอบรูปนะคะ ห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากันค่ะ ดูอย่างในรูปนะคะ เส้นรอบรูปบริเวณด้านนี้นะคะ จะห่างจากจุดศูนย์กลางมากกว่าเส้นรอบรูปบริเวณด้านนี้ค่ะ รูปวงรีนะคะจะมีเส้นรอบรูปนะคะ ห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากันค่ะ และสิ่งที่มีรูปวงรีเป็นส่วนประกอบนะคะ ตัวอย่างเช่น ไข่ค่ะ ผลของแตงโม และสิ่งที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะ นั่นก็คือรูปเรขาคณิต 2 มิติค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูรูปเรขาคณิตแบบ 3 มิติกันค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะของวัตถุหรือสิ่งของที่มีความกว้าง ความยาว และความหนาค่ะ อย่างเช่นนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงกลม รูปกรวย และรูปทรงกระบอกค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างเช่น กล่องของขวัญค่ะ โทรศัพท์มือถือ รูบิกนะคะ และกล่องใส่ดินสอค่ะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ รูปทรงกระบอกนะคะ ตัวอย่างเช่น ถังขยะค่ะ กระติกน้ำ และแก้วน้ำค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันที่มีรูปทรงกระบอกค่ะ รูปทรงกลมนะคะ ตัวอย่างเช่น ลูกฟุตบอล ลูกบาสเกตบอล หรือว่าลูกโลกค่ะ รูปกรวยนะคะ ตัวอย่างเช่น หมวกที่เขาใช้สำหรับใส่ในงานปาร์ตี้ค่ะ หรือว่าโคนไอศครีมนะคะ ก็จะมีรูปกรวยค่ะ และเหมือนที่คุณครูได้บอกไปนะคะว่า รูปทรงเรขาคณิตนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือ รูปเรขาคณิต 2 มิติค่ะ ซึ่งจะประกอบด้วย รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรีค่ะ ประเภทที่ 2 นะคะ นั่นก็คือ รูปเรขาคณิต 3 มิติค่ะ ซึ่งจะประกอบด้วย รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงกลม รูปทรงกระบอก และรูปกรวยค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาที่เราได้เรียนภายในวันนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดในวันนี้กันค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่ม 2 ค่ะ ในหน้าที่ 14 และ 15 ค่ะ ซึ่งในหน้าที่ 14 นะคะ ก็ให้เด็กๆตอบคำถามให้ถูกต้องค่ะ ส่วนในหน้าที่ 15 นะคะ ให้เด็กๆระบายสีหุ่นยนต์ ตามโจทย์ที่เขากำหนดให้ค่ะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อทั้งสองหน้าเลยนะคะ แล้วถ่ายรูปลงในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์เทอม 2 ให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ตรวจและให้คะแนนได้ถูกต้องค่ะ และวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในวันนี้นะคะ เราก็เรียนในเรื่องของรูปเรขาคณิตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจในเนื้อหาที่เราเรียนไปในวันนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็ลงมือทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ